โอละนอ ละเพิ่นเวินไอ้เกี่ยมเจ้าเพิ่นเวินมื้อนี้ลำอยู่กลางเดินไต่ห่มไผ่ใส่แก้ว
ใส่แก้วซะด้วย
อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดไปตามแนวมันดีแล้วล่ะเด้อทานมา นี่ บ่ลำอยู่คอย ลำค่อยๆเขาเอิ้นว่าลำค่อยๆโอ้ยละน้อ ละเป็นวานเดินนั้นอยู่ไอ้ฟังเดือดนขันเดินเดินเดินพาฟังเดือดนลำเดินเดินพากาศาสนาแห่งดนลำดนแห่งดนแล้วแต่หมู่สี่คนดนแต่งเป็นก่อนให้คอยฟังคำสอนก่อนเด้อลุงป้าศาสนามันก่อนไปเฮือฮอดจะได้กี่ความใดดีจังเว้าความให้ยาปุ่นผู้ใดเป็นคนเฒ่าศีลทำให้ยินแน่ขอโทษเด้อคุณแม่ผู้ใดเป็นผู้เฒ่าความบ่อย่าล่วงเกินเอิ้นผู้เฒ่าขอให้เป็นผู้เฒ่าเข้าวัดฟังธรรมสาลามากี้กลมเกี่ยวพระเป็นเน้นหน่อยคนน้ำหอยน้ำกุ้งเพิ่นสั้นลาลูได้กินกะป้อยบ่ได้กินกะป้อยซุ่มเฒ่าเหล่าหลานเฒ่าจังหนึ่งขี่คันกินอิ่มแล้วนอนเว้นกินกับเกลือกับพริกแก้วหวองปลาลาบ่หาหอยหากุ้งกันปูปลาน้ำหมูเขาละว่าเฒ่านกเขาหาเป่าแต่เฮือนเท่านึงนั่นบ่ไปวัดไปว่าเฮ็ดหูนาตาตันหมู่ส้นเสยซ้ำบ่ไปจำศีลหาวันอุโปนำหมู่มึนละตาตาทูลูหูนั้นบ่หูฟังเท่านึงนั่นเท่าจังสั่นเขาว่าเท่าหูไหวอยู่มาดนเลยกลายเป็นเท่าได้ดอกเป็นละว่าไผสิบอกให้ไปวัดไปว่าเราละก็บ่หัวตาแนวใดน้ำหมู่ใดแต่อยู่น้ำเงินน้ำซ่านเท่านึงนั่นเขาว่าเท่าดอกลานละสะอิกสะเอกบ่เด้อแม่บ่จักอุ้มจักแบกจักเกียจักไพ่ขันบ่จักความตายของตูจักทาเอาละแต่ไผสิว่าเราก็บ่หัวซาเท่านึงนั่นปวดแม่นเท่าแมงดารักษาแต่ไข่เลยบ่เอาใจใส่น้ำศีลน้ำธรร นั่นเด้อกะจาสุวาบ่ลำเบาไหลใหญ่ห่างเขาเด้อพอเท่าจังหนึ่งนั่นต่างโลกมาโอภาเบียกให้เบียกหน้าหัวสวนเลื่อนบอลอ้างละว่าโตเกิดก่อนสังคมยกติงเบ้าเลื่อนแม่เบ้าละอีหยังกะสิงให้กลัวเด็กน้อยบ่จักจมจักปล่อยให้ลวงให้เลยเท่านึงนั่นบทเบ้าพื้นลูกเขยว่ามันขี้ข้านว่าละบ่เฮ็ดบ่สั่งหาอยู่หากินเท่านี้บ่มีสินสังคมนำหมู่ไผละก็หูจักอยู่แนวสิ่งเปลี่ยนไปหมอลำขอละอภัยสังคมล้มยอดเพิ่นยังว่าศาสนาที่กอดคนครึ่งถึงกินแกเดี๋ยวนี้หากเป็นคนดีเท่าสัวยาละสุโวไปทั่วในสิ่งเสียหายหอดวันพระกายกายย่ำวันศีลกายบินทำท่านจะได้ขาดกระจังว่าตักบาทแล้วถึงพร้อมจังหันบ่ท่านหลายกระท่านหน่อยกระกินท่านนำหมู่นำหมู่ขันจะวางต่อสู่เฮามาพระก็ต่อสู่ขันเดียวนะกระจังดีว่าสีหน้านวลแก่นอ่อนไว้ก่อน
ทำทำเอานี่
กินคนน้องนี่นะฟังลำอ่ะนี่แหละความแท้
ถ้าถ้าแบ่งให้หมอแค้นนะถ้าแบ่งหมอแค้น
มีหมอควานมีหมอแค้นหมอลำแล้วก็
เอาอวยด้วยยาวด้วยบาทนี่
เอาบ้างบ้างตาบ้างตาแล้วนะ
เอาเงาเนี่ยเอาเปียงมาตบน้ำจะบัดคือตาหวานฉ่ำตัว
แล้วกองหางไหม
<laughs>
บักแม็กกี้เนี่ย แม็กกี้ไปไหน
บ้างตาบ้างตา
เมาเราล่ำจบก่อนบ่เนี่ยธรรมดา
บักแม็กกี้ไปไหน
จักหน่อยเดี๋ยวพ่อจักเจ้าของนี่
เออโอ้คือเมาเลยว่าบัดว่า
ตาหวานฉ่ำเฮ้ย
โอ้
ไปหมุนหยังมาเนาะ
โอ้
หมอแค้นตาหวานฉ่ำ
ล่ำสุดก่อนแล้วกันเมาเรา
ปวดรอ
กองหางไหม
เนอมีรอง
นี่แน่
ก็ยังว่าเมาเหล้ามันเป็นไปเพื่อที่ว่ามันเป็นไปทางซัวเด้เป็นไปทางดี กันเมาเราเป้าดีเป็นมึงโหลด มันม่อมเราตกห่าง
น้ำปลามา เท่เท่
ว่ามันพื้นธรรมดา เอาหันนี่กับฟังเจ้ากันเด้อเจ้าล่ะคุณพ่อตัดท่าทุกเมื่อนี้แบกไม่เขาลำเบาเด้อแม่เบานำทำน้ำสินหินของของเขาบ่มีเอาหือกดขนอนล้มกลมหูสัทธาละเพิ่นจ้างเป็นเงินโตสิหาเกี่ยวคนขนำคนบ่ลีโอ้ในเมื่อนี้กันเมื่อนี้ละอีนางสิสืบไปในเรื่องเป็นก่อนตอนนั้นเมื่อตอนประทับพันอยู่เพื่อกำตามเรื่องตอนลาพระเนาในหงของนาครภูมิภัยพระองค์เอ๋ยคิดได้ใจเศร้าเอามองจังได้ไงเจ้าของแปะอภิเนกชมสวนอาชาในยาดุดระวังทางกลางหา
นี่แน่
เห็นคนไตคนเฒ่าคนชราคนแก่กับเส้นท่าลูกน้อยนอนไหนใส่ทางพระองค์หยุดรถนิ่งหญิงเมืองและสุขาตนนั่นเดอเทวดาบันดลพระแปดเป็นคนนอนกลางกองตายง่ายทองพระองค์มองดูแล้วจิตใจก็วิวรณ์กันวิวรณ์เกิดความกลัวสะท้อนสะอ่อนโอ้ใส่ตูพระองค์คิดเอาในที่สลดใจหาละหรือใจใจหมองปองได้บ่มีผลสาละล้นเวียนขวงน้ำความตายเก็บใจเกิดและตายอันนี้มีผลกับบ่มีพระองค์คิดตอนนี้กันพอนี่มากระเด็นเลยกายคิดเห็นใบลุ่นหลังดังเดียวกันนี้พระองค์มีใจเศร้าเหงาใจใจต่างใจต่างก็เทพอทุตตอนได้มาทำให้เพิ่นเอง เมื่อนตาว่าบุตร นั่นว่าแล้ว ตอนนั้นพระองค์คิดบ่เป็นคันบ่เป็นจากหาบางทางหนีสารทีเลยกลับเต้าขึ้นเมื่อบ้านพอเราไปถึงฟังกวงจิตใจก็มองวนกันมองหมดจากหาทางหลีกพ้นเก็บไข่แก่ตายกันความโซลาไปเอาจองตัณหา ตัวไหลเนาจองตัณหาอวิชชามนมังมืดมนมนเกี่ยวกันตัณหานี่มันคือแนวอยู่ไปรุ่งล่างจำจองพระองค์องค์ผู้ห้องแก่คือหนดังไฟตอนนั้นเด้อพระองค์เลยคิดได้อยากหาบางทางไปตัดละไอ้ทางหลังบ่หงยังพอดีว่าลาจากนี้ไปสั่งกับโพธิญาณตัดเกียรติทั้งสมเพชรลูกน้อยใจละหอยอยู่เมียพระองค์คิดเอาเอื้อกันเอาเอาไปนำอ่อนลาหุ่นพิมพ์ผ้าบำเพ็ญหลับนิ่งนอนอยู่ในมุงบ่มีติ่งพ่อน้อยสะดมนั่งทั้งมื่นพิมพ์ผ้าหลับแดบนิ่งอยู่ในมุงบ่ติงขะเลิกเงียบนิ่งละบางไก่ขันห้วยเลิกเงียบนิ่งละบางไก่ขันห้วยเสียงลมกวยใบตันเก่งมีตีไม่ไม่ละนะก็สนัดนิ่งกะดิ่งของตองติงกันตองติงล้มมาที่พุทธทองเต้าตองกะดิ่งของตอมนครพระองค์กรมเบื้องหล่อนไปนัวอ่อนเมียขวนทั้งละหุ่นพอศิลาเด้อเท้าให้ตัวนอนนครสั่งไปของปังแทนพอหอละวิมันอาบเกี่ยววังกวงตองปังพอละแต่ตัดสั่งแล้วกันตั้งละเลยอื่นสถานยามเรียกนายฉันท่านควรดวนมาบรอซาฉันเอ้ยฉันให้เธอไปเอามาขันธกาหยิบดวนจนนายฉันผูกมาอันพร้อมใส่มานายฉันเลยบ่ซาเตรียมแต่งอาชนัยขันละทกาภาษีใส่อันมาพร้อมตอนนั้นเดือจอมสุริก็เลยไปนายฉันก็เลยย่างออกจากปางยาซากันยาสาลาตีมาแลนไว้ได้ยิน ได้ยินลมพัดไม่กันพัดไม่ละไปไผยิบเบวไปตำแนวไผสนโคกเนินเดินเจ้าเข้าแล้วนั้นเป็นย่ำแจงแสงตรงไกลสว่างพระองค์เอิญอีเล่งมากันเล่งมากระดาห้องทรงทางบางกุกห้องตรงคงกระทาขันตนนั่นเดินจะนี่โอ้ยโอ้ยเสียงกำผู้พนมไม่พระองค์ไม่ว่าเป่าเสาเดินมากะยังไปถึงวางแม่น้ำอโนกวงว่าดวง ละบ่อนหันเป็นหากเบิ่งใสสะอาดใช่ขาวพระจันทร์แสงเผาพระจันทร์แสงเผา ซองใสขาวจ้า เนลันชาน้ำเอิญฮาโนมาเป็นเสือพระองค์ลงจากมาโอ้ยมาแล้วกะบอ ชา พระองค์ลงจากมาขั้นยืนอยู่บ่มีติงคิดคะนิ่งถึงดวงดอพ่อที่ยันแก้วบารมีเคยสั่งแต่ปางหลังสาดเส้นขอให้เป็นดังแห่งมโนน้อมบะแก่ธรรมสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กำให้นำสิ่งบริขารซาบ่นั้นองค์พระพรหมเลยด่วนมาบ่รอสาบนำเอากาสาพาไตจีวร กันโย ยืน กับทั้งดาบดาม แก้วมโนน้อมบาคาควรพระองค์หลับดาบกาเลยตัดเกียรติพระโมลีทรงเกสีบรรพชิตห่มเหลืองขอนคิวถือเป็นพรหมจรรย์แล้วทันที บด่วนบอกนายจันแหละมาให้คืนบ้านยา สุนาน ฉันเอ๋ยให้เธอไปกระตานไปบอกอ่อนพิมพาเด้อฉันเด้อ บอกว่าสิทธัตถะเพิ่นทรงศีลอยู่ฟังโนมานามละเพิ่นเสียวตนเขาในพระธรรมให้ล้นฟังพระองค์ตัดสั่งแล้วก็เลยขามดอกยังไก่ขันพ่อจะตัดสั่งแล้วเลยเตรียมท่าทางหนีมาได้ยินคำตัดพอพระองค์ทรงสีละพ่อได้ยินคำตานพระผู้บันตาน กล่าวมาเลยอกแตกมังทั้งไก่ทิม อยู่วังดอนเอ้ยอยู่วังดอนเอ้ยหนู ยเฮลานา ลานา แค้นมันหน่อยตัว